ดีค่ะ Lisa ค่ะ รอกันนานไหมเอ่ย รอนานไหมคะ ไม่นาน
ยังไงก็รอได้
มาแล้วค่ะกับการปรากฏตัวครั้งแรกนะคะ ในฐานะงานแฟนมีตที่แบบว่าจริงจังจังจริงมากๆเลยน่ารักมากๆนะคะ น้องทำให้อากาศหน้าร้อนนี่ตอนนี้แอดนึกว่าเป็น winter ไปแล้วนะคะเพราะมาพร้อมชุดฟูนุ่มจริงๆ คนอะไรเหมือนเอาเปียใหญ่ๆไปมัดตัวเองไว้แบบนั้น ชุดน่ารักมาก ไม่รู้ไปหามาจากไหนนะคะ ก่อนหน้านี้หลายคนเดาว่าน้องจะปรากฏตัวออกมาเป็นแบบ orange จุยหรือเปล่า เป็นแบบสีส้มเหมือนแบรนด์ไม้ ปรากฏว่าแหวกออกมาเลยค่ะ เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ เป็นเหลืองแบบว่าตุ่นๆละมุนละมุนนะคะ ดูแล้วก็แบบว่าอุ่นใจมากๆนะจ๊ะ แล้วก็ที่เป็นต้นคลิปนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะ ตอนนี้แอดบอยกำลังทำท่าอุ่นใจอยู่นะคะ แอดก็รับไม่ได้นะ แอดบอยไม่ได้ชื่ออุ่นใจไปเป็นของอีกค่ายหนึ่งค่ายเดิม ทำท่าสบายใจอยู่นะคะทุกคนอ่าตอนนี้เราเปลี่ยนค่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีการทักทายเพื่อนๆค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง รอนานไหมนะคะ ซึ่งแฟนๆเนี่ยโอ้โห ก็บอกว่าไม่นานค่ะ พร้อมใจกันตะโกน แต่จริงๆนู่นละค่ะ ตื่นตั้งแต่ตีสองออกจากบ้านตั้งแต่ตีสามเลยนะคะ ตื่นเต้นที่จะเจอหนูลิสกันนะจ๊ะ จะบอกว่านี่เป็นการรับงานนะในฐานะว้าวเป็นครั้งแรกก็ได้นะคะ ก็น้องรับทำแฟนมีตแล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็ปักหมุดที่ไทยเป็นพิเศษเลยนะ แล้วก็ยังมีการบอกกับพี่ๆไว้ด้วยนะว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ให้กับแฟนๆในงานนี้เป็นพิเศษเลย ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าจะรดปากกาเซ็นในนามค่ายตัวเองแบบนี้แล้วก็นะคะ จัดหนักจัดเต็มให้อย่างแน่นอนนะคะ ก็รอลุ้นว่าโชว์พิเศษจะเป็นอะไรส่วนยังมีค่ะ เขาเรียกว่าคนที่โชคดีนะ ยิ่งถูกยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะแอปเปิลเขาจะได้เซลฟี่กับน้องแบบตัวต่อตัวด้วย ซึ่งเขาก็จับฉลากกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยู่ก็รับรองว่าคนที่ได้เป็นสำรองเนี่ยขึ้นแทนขึ้นเรียกว่าขึ้นสวบแทนอย่างแน่นอนเลยนะคะ งานนี้คิดถึงแมวขึ้นมาทันทีนะ นี่ก็เป็นความน่ารักเนาะซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบมาลุคเซอร์ไพรส์ตลอด เพราะว่าอย่างชุดเนี่ยเหมือนเป็นเปียใหญ่ใช่ไหมเกาะอกไม่เท่าไหร่ค่ะ ตัวจริงเขาก็ถักเปียไว้ข้างหลัง วันนี้เลยต้องบอกว่าลุคน้องเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะอ่ะก็ต้องรอติดตามนะคะ อันนี้เป็นแฟนมีตที่จัดขึ้น ถือว่าเป็นครั้งแรกในบ้านเราสำหรับปีนี้ปีนี้เลยเห็นไหมตื่นเต้นสำหรับปีนี้และสำหรับการทำค่ายของบอสเองด้วยนะคะ โอ้โห ยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็บรรยากาศหน้างานนะ เรียกว่ามีป้ายจากหลายบ้านนะคะ รวมไปถึงดอกมงดอกไม้ แล้วก็ดอกไม้ที่น้องชอบด้วยดอกเบ้อเร่อเลยเขาก็มาจัดให้ที่บริเวณหน้างานนะ มีทีมลิลลี่นะคะ มีทีมจากฟิลิปปินส์มีทีมจากบ้านบ้านเบสที่เป็นอินเตอร์ โอ้โห หลายบ้านมากเลย ทุกคนก็พร้อมใจนะคะมีการแบบบิวกันด้วยว่าแบบเอ้ยแฟนไทยต้องไม่อายใครนะคะ แล้วก็พร้อมใจกันติดแฮชแท็กตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้ว โอ้มาดูความน่ารักกันค่ะ วันนี้น้องจะแอบเต้นแอบร้องอะไรโชว์เราอีกหรือเปล่านะจ๊ะ เดี๋ยวติดตามกันไปนะ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิปทุกท่านนะคะ จากใน TikTok นะคะ แล้วก็จากในแพลตฟอร์มอื่นๆด้วย แอดไม่ได้เอาลายน้ำออกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับภาพที่เอามาแบ่งปันกันนะจ๊ะ วันนี้ไปละ สวัสดีค่ะ